เดินชมในโรงงานก่อนก็ได้ครับเพราะว่ามี ชิ้นงานที่ยังไม่ได้ปั้นอยู่ด้วย อันนี้คือ
ทำไมถึงเลือกนกฮูกล่ะคะ
นกฮูกเหรอครับก็ มันเป็นสมัยก่อนคือ นักศึกษาครับเขา เข้ามาคลุกคลีอยู่กับหมู่บ้านด่านเกวียนแล้วก็ เกิดการปั้น ของตกแต่งสวน แต่ในนั้นมีหลายอย่างมีนกฮูกนกยูงแมวกระเช้าอย่างเงี้ยครับ 30-40 ปีหลังคือเรา พ่อไปคลุกคลีกับยุคนั้นเขาปั้นแต่เขาปั้นไม่ได้สวยเราซึมซับเราคลุกคลีเรามาต่อยอดจนมาเป็นชิ้นงานแบบเนี้ยครับ ขดเป็นเส้นๆไม่ได้ใช้เครื่องจักรใดๆเลยใช้ทักษะอย่างเดียวเลยตัวนี้ ไม่ได้เหมือนแป้นหมุนไฟฟ้าที่เปิดสวิตช์แล้วก็แป้นจะหมุนตัวนี้คือขึ้นรูปด้วยมือ แล้วก็ตกแต่งด้วยมือ ถ้ายกตัวอย่างขึ้นรูปด้วยแป้นหมุนไฟฟ้ารูปทรงจะเป็นปริมาตรแบบนี้คือเท่ากันทุกด้าน ครับ นี่คือเท่ากันทุกด้านคือขึ้นรูปแป้นหมุนฟ้าตัวนี้ก็คือขึ้นรูปด้วยแป้นมันจะหมุนแบบไม่ได้มีอะไรช่วยคือหมุนด้วยน้ำหนักของลูกปืนของแป้นหมุนเอง ตัวนี้คือขึ้นรูปด้วยแป้นหมุนฟ้า ตำแหน่งแล้วแต่จุด
ดินด่านเกวียน ไม่แห้งเลย
ดินที่ปั้นเนี่ยคือใช้2ชนิดก็คือดินเหนียวกับดิน ทรายแม่น้ำมูลครับแต่ว่าเราจะขุดไปใน ผืนดินอ่ะ1 เมตรถึง1 เมตร 50แล้วก็ขุดลงไปลึกจนกว่ามันจะหมดแหล่งนั้นนะครับ ก็คือถึงจะแบบเปลี่ยนแหล่ง แล้วดินที่เอามาปั้นคือผสมต้องมีการผสมครับไม่ใช่ว่าหยิบขึ้นมาปุ๊บปั้นได้เลยไม่ใช่ก็คือมีการผสมเหนียวกับทราย ในอัตราส่วน1:3อย่างเงี้ยครับหรือว่า40-60อย่างเงี้ยครับแล้วแต่สูตรด้วยว่า เราจะปั้นครกปั้นโอ่งอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าถ้าสูตรโบราณครกก็คือจะต้อง ผสม ทรายมากหน่อย แต่ว่าเหนียวเนี่ยคือจะผสมไม่เยอะเพราะว่าทรายจะเป็นตัวทนไฟ แล้วก็ขึ้นรูปได้ดี ครับ อันนี้งานตัวนี้จริงๆหน้าไม่ได้เรียบแบบนี้นะครับ <laughs> คือเราปั้นตีพื้นปุ๊บแล้วพอมันแข็งระดับหนึ่งคือดินมันเริ่มเซ็ตตัวครับดินมันจะเริ่มเซ็ตตัวด้วยตัวของมันโดยธรรมชาติแล้วก็จับพลิกกลับทางมาเป็นเอาด้าน เนี่ยกลับมาอยู่ด้านบน เราไม่ได้ว่าขึ้นมาแล้วปิดข้างบนแต่เนี่ยอันเนี้ยด้านเรียบเราจะกลับทาง
อ๋อ
แต่ตอนนี้มันยังไม่เซ็ตตัวชิ้นนี้ไม่สามารถกลับได้ ยังไม่สามารถกลับได้ ครับ แล้วก็ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นเตาเผาวางแบบเรียงเข้าแถวได้
เดี๋ยวขออนุญาตถาม
ความสูงอาจจะได้ชั้นละประมาณ1 นิ้วอย่างเงี้ยครับขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆจนเต็ม
อ่าฮะ อย่างเงี้ยชิ้นงานนี้ใช้เวลากี่วันคะ
อย่างตัวนี้
หนึ่งชิ้นต่อหนึ่งชิ้นนะคะ
พ่อจะไม่ได้ขึ้น1 ชิ้น
หมายถึงที่คุณบอกว่าค่อยๆปั้นทีละนั่นหนึ่งอันเนี้ย
ใช่ใช่ครับเข้าใจครับแต่ตัวเนี้ยคุณพ่อไม่ได้ขึ้น1
ค่ะ
ชิ้นก็คือมีจำนวนแป้นหมุน4-5 ตัวจะขึ้นได้คืบนึงเนี่ยครับ
อ่าฮะ อ่าฮะคืบหนึ่ง
แต่ว่าจะขึ้นเท่ากันตลอด แล้วก็มาวนมาต่ออันใหม่แล้วก็ต่อมาต่อมา
อ๋อ อ่าค่ะ พอมันเซ็ตตัวแห้งแล้วก็มาต่ออืม
เพราะว่าแก ชำนาญแล้วก็เข้าใจจังหวะของการเซตตัวของดิน
อืม อ่าค่ะ
ถ้าคนเริ่มใหม่ก็อาจจะทำแค่แป้นหมุนเดียวแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะต่อได้หรือเปล่าแต่อันนี้แกชำนาญแกทำเสร็จฝั่งนี้แล้วแกก็วนไปฝั่งใหม่
อืม อืม อ่าฮะ
เป็นวนเพราะ
อืม
นี่คือคนเดียว
ว่ามันจะพอดีกันเลย
คนเดียว
ใช่ครับคนเดียวครับแล้วก็ไม่ได้อะไรวัดเลยครับขึ้นรูปด้วยมือด้วยสายตา
อืม อืม แล้ว
เขาจะดูดซึมน้ำ แต่ว่าถ้าเราเผาดำก็คือเหมือนเซรามิกเลยคุณสมบัติเหมือนเซรามิกคือไม่ดูดซึมน้ำแล้วก็จุดสุกตัวนี่คือแบบ ถึงเขาเรียกอะไรจุดที่แร่ธาตุอ่ะมันหลอมออกมาคือดินด่านเกวียนที่ดำๆเนี่ยไม่ได้มีการเคลือบนะครับ คือเผาจนดินแปรสภาพกลับกลายมาเป็น สีดำเลยแต่ว่าดินตัวเดียวกันแต่เปลี่ยน อุณหภูมิเผาแดงจะกลายเป็นดำ
เผาแดงนี่ใช้กี่องศาคะ
800 ถึง 900ครับ
ค่ะ
ดินที่เตรียมเนี่ย เราอัด
ดินเอามาจากไหนเหรอคะ
ดินเอามาจากสองฝั่งแม่น้ำมูลแต่ดินนี่คือดินที่ผสมแล้วหมักแล้วครับ เราจะมา
เรามาผสมเองเหรอคะ
ใช่ครับเราจะซื้อมาจาก เพื่อนบ้านที่มีอาชีพผสมดินขาย ก็คือเมื่อก่อนเราก็ผสมเองครับแต่ว่า มันเสีย เวลาการ ผสมก็เลย ซื้อสำเร็จมาเลยครับ
แต่ว่าเนี่ยมันความหนาก็แค่นี้
เดี๋ยวค่อยใส่ไป
ความหนาก็แค่
เครื่องเขาจะตีดินตีดินเรื่อยๆให้เนื้อดินมันแน่นขึ้นแล้วก็ละเอียดขึ้น
เราไม่ได้ขึ้นมาให้มันบางขึ้นเราก็ เพิ่มขึ้นมา
แล้ว
ความหนาก็ไม่
กลุ่มที่ผสมดินนี่คือเขาปั้นด้วยไหมคะหรือว่าเขาผสมขาย
ใช่
บางคนอาจจะ
อย่างเดียว
เขาปั้นด้วยครับ
มองว่ามันตันเลยมันเป็น โล่งข้างในได้ไงก็คือเรา แล้วเราก็ผสมด้วยความชำนาญของเราอะครับ
อันนี้แข็ง
ใช่ครับข้างหน้าเราจะ
เขาก็
เอาแช่น้ำไว้ก่อน
ลงเยอะอยู่เป็นเซนเลยแหละครับ
แล้วมันก็ออกมาทางนี้เหรอคะ
เดี๋ยวผมจะ
เหมือนลำไส้ใหญ่
อ๋อ โอ้แล้วก็ออกมา
นี่คือตอเขา ตอที่วางไว้นกตัวใหญ่ตอก็ต้องไป ปกติก็คนละตำแหน่ง
จำได้คนเดียวจำได้คนเสื้อเหลือง จำได้คนเดียววันนั้น
มันเป็นเกล็ดก็เท่ไปอีกแบบนึงเนาะ
เท่เนาะสวยอะ
ขั้นตอนแรกคือเราจะจับจุดศูนย์กลางของดินนะครับให้มันอยู่ จุดศูนย์กลางของแป้นครับ เราจะนวดกลับไปกลับมาประมาณ 3-4 รอบครับ อันนี้คือมัน ได้จุดศูนย์กลางแล้วมันจะนิ่งแล้วก็คือมือเราจะไม่ส่ายไปส่ายมาครับ ต่อไปแล้วขั้นตอนที่2นี่คือเจาะ หาศูนย์กลางอีกรอบ ส่วนขั้นตอนที่3นี่คือการรีดดิน เพื่อมันถึงความสูงแล้วก็ ความกว้างของชิ้นงานที่เราจะออกแบบ จนเรามองเห็นว่าความบางของชิ้นงานเนี่ยมันบางพอประมาณแล้วไม่บางจนเกินไปแล้วก็ไม่หนามาก แล้วก็ใช้มือซ้ายด้านในครับดันออกให้เป็นรูปทรง ตามที่เราต้องการ มือซ้ายมีหน้าที่ดึงดินออกมาให้มันกว้างขึ้นส่วนมือขวาด้านนอก มีหน้าที่รัดเข้าไปให้มัน แคบลง ก็จะปั้นกระถางเล็กๆดันขึ้น
ใช้สมาธิ
ใช่ครับต้องใช้สมาธิ สมาธินี่คือหัวใจหลักเลยครับ แล้วก็น้ำหนักมือซ้ายมือขวาเราต้อง ไม่หนักแล้วก็ไม่เบาจนเกินไปครับ ฝึก สมาธิแล้วก็ฝึกน้ำหนักมือ มือขวาก็จะดันเข้าเป็นคอกระถาง มือซ้ายก็ดันออก เราก็จะ ใช้มือซ้ายงานครับดันแต่งให้มันแบบดูละมุนให้มันดูสวยงาม แล้วแต่ที่เราชอบ แต่งไปเรื่อยๆจนถ้าเราเห็นว่ามันโอเคปุ๊บเราก็ใช้อุปกรณ์ช่วยคือใช้หวี แต่งพื้นผิวข้างนอกให้เรียบ นี่ก็ ใกล้เสร็จแล้วครับต่อไปซับน้ำด้านใน ถ้าเราไม่ซับออกชิ้นงานอาจจะเปื่อยครับเพราะว่ามันยังมีน้ำขัง ดินถ้าโดนน้ำมันจะเปื่อยเป็นธรรมชาติ เราต้องเอาออกให้หมด เสร็จ ก็ได้เป็นกระถางเล็กๆ
เล็กแล้วเหรอคะ
สุดยอดอ่ะ
เล็กเล็กใหญ่ก็ได้ครับอยู่ที่ดินที่เรากำหนด
โหได้เนี่ยด่านเกวียน
ถ้าเล็กเราก็ปั้นดินก้อนเล็กๆถ้าเกิดปั้นดินก้อนใหญ่มากแล้วไปปั้นชิ้นเล็กมันก็จะหนัก แล้วก็จะเปลืองดินด้วย
วันนี้เราจะมาทำอันนี้คือสิ่งที่เราอยากทำนะคะ เดี๋ยวเราจะมารอดู
ได้ครับมันเป็นการทดลองขั้นตอน
ว่าเราได้อะไร
ว่าตอนที่เราได้มันจะได้อะไร เขาให้ทำอะไรนะคะ
ตัวของดินก็จะเป็นอย่างนี้งาน
ปั้นกลมๆ แค่อย่างนี้ใช่ไหม
เพื่อที่จะทำตัว
ปั้นกลมๆนะคะ
ฐานหลักก่อน
อ้าวให้ครูไปหาเก้าอี้นั่ง ครูหายเลย จริงนั่งพื้นก็ได้แล้วเนี่ย
นั่งข้างบน
นี่นะคะครูเขาบอกให้ทำเป็นกลมๆใช่ไหม ขอบคุณค่ะ ให้ครู นี่ได้แล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านดินเผา เครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนนะคะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
แล้วก็มือขวาด้านนอกบีบ
ภาษาอังกฤษสิคะ ภาษาอังกฤษสิ
เข้าหา
ด่านเกวียน
ด้านเวียน
Now we are learning about the pottery,
ขั้นตอนการบีบก็
how to make the pottery at the Dan Kwian village in Nakhon Ratchasima province,
เพราะว่า น้ำหนักตัวมัน เราต้องเกร็ง
located in the northeast of Thailand. จุมเรียบซัวลูกเนี่ยกรบคเนีย
ได้ชาติ
ต่อไป
ពេលនេះ ខ្ញុំ នៅ
ก็เป็นการดัน ถ้าความสูงเรา
ស្អី
กระดอก
อยู่แล้ว
នៅស្រុក
ถ้า
នៅស្រុក ด่านเกวียน
อยากให้มันแบบว่าอ้วนช่วงไหน
នៅខេត្ត នครราชสีมาจ้ะនៅ
เข้าช่วงไหน เราใช้มือ
อันนี้เรียกอะไรเนี่ย
ของมือเรา
มด
อยากให้มันอ้วนเราก็ใช้มือซ้ายดัน
ใด ปั้นดินอะไร
แล้วก็ใช้มือขวาดันเข้า
ខ្ញុំចង់ធ្វើនេះ
หรือว่า
แต่
เรา
ขอบคุณค่ะ
ពីដៃនេះណា
แปลเป็นไทย ตามภาษาเลย
เรา
ครับ
1 นาทีผ่านไป
แล้วเราก็จะใช้มือซ้ายด้านในครับดัน
นี่ครับก็ได้กลมๆก็ใช้นิ้วโป้งมือกด ค่อยๆกด
ใช่
กดลงไปนี่
ใช้นิ้วโป้งกด
คือมือซ้ายเรามีหน้าที่แค่ดัน
ใช่ใช่ ครับ
ใช้นิ้วโป้งกดนะคะ
นี่แบบช้าๆเลยว่ามันไม่มีเครื่อง
มือขวามีหน้าที่ดันเข้า
ค่ะ
อะไรทั้งสิ้นเนี่ยครับแล้วก็
ใช้นิ้วโป้งกด
ลองไล่ๆบีบอย่างนี้นี่ครับ
พี่ว่ามือพี่ไม่ได้นั่น
ไล่บีบ
ควรจะต้อง
เอาผ้าก็ได้ แต่ว่าเวลาล้างก็จะใช้ฟองน้ำชุบแล้วก็ลูดให้มันดินมันออกก่อนมันจะล้างง่าย ก็บีบอย่างนี้
แล้วก็ไล่ไปเรื่อย
ใช้ฟองน้ำ ถูผิวด้านนอกแล้วก็ด้านในซับน้ำด้านใน
ๆนี่ไงได้แล้วงานศิลปะ
เราบีบเราต้องมีจุดมุ่งหมายนะครับก็คือหนึ่งก็คือ
ใช่
ชิ้นงานความบางความหนาแล้วก็อย่าลืมนึกถึงว่าเราจะทำให้มันเป็นรูปทรงอะไร ครับ
บีบให้ลึก
นะครับผมก็จะไล่เริ่มจาก นะครับตอนนี้มันก็ความหนามันก็ยังเยอะอยู่ เราก็ ถามว่ากดแบบนี้เลยได้ไหมได้ครับแต่ว่าจะเสียทรง
อืม
ก็ต้องค่อยๆไล่ไป ก็ค่อยๆไล่แบบ ไล่ๆไปทีละด้านทีละด้านนี่ ถ้าเราไปกดด้านใดด้านหนึ่งเร็วมันจะเสียทรงไปเลย ตัวนี้อาจจะไม่ต้องเป็นแก้วก็ได้ครับเพราะว่ามันความละเอียดมันเยอะก็ต้องเป็น อาจจะเป็นกระถางความหนาความบางไม่ต้องเท่าตัวนี้ก็ได้จะเป็นกระถางก็ได้แล้วเราจะมาใส่ขา
ค่ะ
เป็นกระถางที่ปลูกต้นไม้เล็กๆที่เขาทำกัน
สวยสุดแล้วค่ะ สำเร็จ อันนี้เป็นแก้วนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นี่ก็แก้วดิน แต่ว่ายังไม่ได้เผา
ขอแปลไปนะ
ทุกคนเราได้แล้วเนี่ย
พี่วันถือโทรศัพท์น้องหน่อย
ไซส์นี้ เดี๋ยวรอดูต่อไปนะคะ
ตัดเลยก็ได้
นี่
เอาสิ่งที่อยู่รอบตัวมาใช้ได้หมดเลย
อันนี้เราจะทำเป็นหูมันนะคะ
เราจะใช้อารมณ์แบบ กดแบบนี้ก็ได้แบบ
อืม
เราติดไปก่อน แล้วเราค่อยมาเก็บงาน
ใกล้เคียงนะ
แล้วเราค่อยเก็บงาน
อันนี้จะควรจับไงดี
ตอนนี้อาจจะยังไม่ต้อง
เฮ้ยสวยสวยสวย
แค่นี้นะคะ
แค่เก็บให้มันละเอียดแต่ว่าอย่าพยายามจะไปยุ่งกับมันมากเพราะว่า
เออสวย
ให้มันเซ็ตตัว ให้มันเซ็ตรูปทรงด้วยตอนนี้มันยังอ่อนอยู่ไงมันยังเซ็ตรูปทรงไม่ได้
โอ้
ค่ะนี่คือตะกร้า
ต้องปล่อยให้มันตามธรรมชาติ
ตะกร้าได้ตะกร้าแล้ว
ตามธรรมชาติ
ดีเลยเนี่ยเอาไปใส่แคคตัสได้
เอ้ย ตะกร้าแล้วค่ะ นี่
ไม่ต้องออกแรงเยอะเพราะว่า
อันนี้ตัวอย่างนะคะ
ความบาง
อันนี้สิ่งที่ได้
เราแค่เหมือนแค่ตอกมา
อ่ะ อันนี้ยิ่งเน่ากว่า
ดินก็จะ
แล้วเราต้องทำไงต่อนะ
สวยแล้วค่ะ จะได้พอเดี๋ยวมันจะเละ
ก็
อ๋อ
ติดถ้าไม่ติดแบบนี้คือยังไม่ถึงอุณหภูมิตัวนี้เราก็จะมีวิธีการดูด้วยตาเปล่า
อ๋อ
เรียบร้อย
ด้านหน้าเตา
นี่ได้แล้วค่ะ ปั้นยังไงคะ
บาง
ปั้นเป็นแผ่นบาง
บางบางประมาณ บางกว่านี้ก็ได้ครับ
ๆค่ะ ดอกไม้
แล้วเราก็จะเอามาซ้อนกันแบบเนี้ยทับกันไปเรื่อยทับแบบเนี้ยมาทับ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 
อาจารย์น้อง
ทับ คือเราต้องนึกว่าเรา
อันนี้โอเคแล้วหรือยัง
ยัง
ปั้นจากข้างในออกมาข้างนอก
เรารู้สึกว่ามันติดเลยคืออะไร
ก็คือ
เดี๋ยวทำให้ดูจะ
อ๋อ
มันแห้งครับ
<laughs> อธิบายมันไม่เห็นภาพ
ดินมันแห้งตัวแล้วก็จุ่มน้ำทันที
ปั้นดอกไม้
อ๋อ
แบบอารมณ์ประมาณนี้ผมจะไปเร็วหน่อย
ก็คือจะหล่อเย็นเสร็จชิ้นงานเรา
นี่ครับเราจะมาแบบ
ต้องชุ่มตลอดเวลา เรารู้สึกว่ามันจะดิน
เนี่ยครับ เราก็จะม้วนเราก็ประกบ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 วน
แล้วก็
อ๋อ
ไปเรื่อย
รู้สึกได้ไงว่าดิน
อ๋อ
ๆแล้ว
มันแบบ
เราอาจจะช่วงปลายๆที่
มันจะใหญ่มากเลย
เจาะที่จะเจาะนะครับ
อันนอกเราอาจจะ
ก็คือ
บานหน่อยอย่างเนี้ยก็ได้
เราใช้สายตาเรามอง
ค่ะ
ครับมันจะวนไปเรื่อยมันเกิดจากแบบเนี้ยครับวนไปเรื่อยๆ
ดูดินมันไม่สั่นไปสั่นมาแล้วก็ โขก
ดินจะไม่สะอย่างนี้ยังใส่อยู่
ใส่ครับต้องสังเกตที่มือเราถ้ามือเราสั่นก็คือยังเจาะไม่ได้
เกิดจากแผ่น แบบนี้แล้วเราประกบวนไปเรื่อย
ต้องใช้ศอกกับหน้าขาดันกับหน้าขาช่วยแล้วออกแรงเก่งนิดนึง จังหวะที่ออกแรงนอก
เนี่ยครับ เริ่มมาแล้ว
อืม
เราก็ติดอีกมันก็จะวนไปของมันแต่ว่าถ้าเราอยากให้มันสวยมันจะต้องบางครับเพราะว่าดอกไม้มันบางอันนี้มันหนาไป
อ๋อ
จุ่มน้ำครับค่อยมา
ค่ะ
ครับ
จุ่ม
วิธีก็ประมาณนี้
อย่างนี้
มันจะเป็นดอกไม้ให้ไหมเนี่ย
กิจกรรมแบบนี้ถ้าเกิดว่า ลูกค้ามาแค่แบบเรียนปั้นดินเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ก็ต้อง1 ชั่วโมงขึ้นนะครับถ้าจะ ได้สัมผัสแล้วก็จะแบบได้พูดคุยกันแบบนี้ก็ต้องเป็นชั่วโมง
คิดค่าใช้จ่ายอย่างนี้ค่ะต่อคน
ต่อคน
เรียนแบบนี้ค่ะเหมือนที่เขาบอกเรียนต่อคนคือแบบ
มัน
ดอกไม้ค่ะ
แบบนี้ใช่ไหม
ดอกไม้เราได้แล้วนะ นี่ มันมองให้เป็นดอกไม้นะ นกยูง